กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับผม ได้เดือดกันแน่นอนครับในเกมนี้ หนึ่งหนึ่งเกมเดียวเท่านั้นครับผมอยู่ที่ว่าใครจะชนะครับผม ได้ไปอยู่ในสายบนครับ เริ่มต้นขึ้นแล้ว บล็อก เฮ้ยบล็อกหรือเปล่า
Thirty seconds to battle.
เฮ้ยทำไม เก้าอี้ล่องหนวะ เฮ้ยโอ้โห มิดวันบอกเสียวอร์ดไปแล้วฮะ เรียบร้อยถอยไปบล็อกเลยครับ ตีไปก่อนทีนึงเผื่อโดนแก้ได้เลเวลมาโอ้โห หนึ่งส่วนสี่แล้วนะ วอร์ดตัวนี้
The battle begins.
รวยด้วย พี่ควินแกทีเด็ดเนี่ย แกเซนที่ก่อนแล้ว ผมมีมิดวันมีแอบเอาบัตรเกเน็ตมาด้วยครับสองอันเลยนะ เลือดเจ็ดร้อยครับผมแล้วก็ stat ครับควินนี่เลือดเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูครับควินเลือดหกร้อยสี่สิบแปดครับ เอาวะ มี Faerie Fire อยู่ครับ อืมแต่ว่าควินแอบอยากจะลักไก่กับสามเรสครับผมแต่มิดวัน เล่นแบบนิ่งๆหรือเปล่า มิดวันเล่นเป็นทางด้านเก็บ stat ก่อนฮะ โอ้เอาคีบเองนะครับพี่ควิน แต่พี่ควินแกกะเอาแบบ เวลสองมานะ เวลสามนี่ระยะอันตรายเหมือนกัน โอ้พี่ควินแกคุมหน้าเน็ตฮะแต่มิดวันเกี่ยวมาได้ครับหนึ่งที เรสเก็บคีย์มันไปครับทางด้านฝั่งควิน คีย์หกตัวครับพี่ควิน โหได้ดีนายคีปตีไกลครับโบะให้แล้วก็ได้คีปมาอีกหนึ่งตัวด้วยแบบแจ่มแจ๋ว ชนคีปนิดนึงครับผม มีเซนที่ครับอู้แต่คีปมันเยอะเกินครับผมลิงเลี้ยงไปก่อนนะมิดวัน แต่เอาเข้าป้อมไม่ได้ครับต้องยอมเจ็บครับยอมแทง โหแล้วคีปตีไกลไม่ได้ด้วยครับโดนเลสไปทีครับ เลสกดดันครับผมเผื่อโดนสอง stack ครับ ด้านนี้ดีนายกับคืนแล้วมิดวันคมเหมือนกัน มิดวันครับผมหนึ่งดีนายครับฝั่งควินก็สามดีนายแล้วควินพี่แกค้ำหน้าเน็ตครับแล้วแมงโก้ควิน แล้วเลสกลับคืนครับเอาคีเหมือนกันมิดวันควินว่าไง ต่อยตึงต่อยตึงหรือเปล่า ต่อยดีกว่าเรสไปทีเรสไปสองเรสไปสามครับผมยุบนะ บอกเลยว่ายุบยุบจุกจุก เอาฮะ creep ตีไก่แน่มิดวันครับเรสครับได้มาช็อตนี้ครับ creep สิบสองตัวก็ควิน แต่ควินได้เปรียบว่ามี vision ครับผมแต่ทางด้านมิดวันเซนที่ปักลงไปนี่อาจจะโดนแก้ครับ แล้วก็ถลำไปแก้วอร์ดฝั่งตรงข้ามไม่ได้ด้วยฮะตัวคนเดียวปราบเปลี่ยวหัวใจ เริ่มหักแล้วครับฝั่งนี้ควิน deny ทิ้งเลยครับโอ้โหสมแล้วก็ที่ set up รอไว้ครับทางด้านฝั่งควิน โอ้แล้วไม่ได้ creep ธงด้วยครับทางด้านมิดวัน เอาเลยทางด้านฝั่งควินนี่กอด creep ธงไว้ครับเงินเยอะเงินเยอะแล้วก็ปักครับวอร์ดโยกไปอีกทางนะครับ ควินนี่เตรียมมาผมแน่นเครื่องกว่าสตาร์ทมาดีครับมีชัยไปกว่าครึ่งครับเรสหนึ่ง เรสกลับคืนไปดีครับมิดวัน แทงโก้ดึงไว้ก่อนครับ เอาเอาฮะ มิดวันบอกได้ไหมปั๊มมาเรสสองทีไฟลี่ไฟเออร์ทันครับมิดวัน ควินมานาหมดครับผมแต่ว่าตีธรรมดาแรงอยู่ฮะ ค้ำหน้าเน็ตกันไปครับมิดวันก็ยามมาส่งวันนี้ครับฮิวซาฟ ขึ้นมาผมสลับทางด้านฝั่งสแตทครับเลือดจะได้รีแบบเต็มฮะ เต็มเปี่ยม โอ้โหมาถึงก็เรสครับ แจ๊ะไปทีครับผมทางด้านมิดวัน ได้ขี่มาครับ เจอ pro player เล่น เอส เอฟ นี่ขนลุก เรสเอา creep มาครับควิน แล้วแน่ได้ creep มาเหมือนกันทางด้านมิดวัน มิดวันครับเรสกดดันทีหนึ่งแล้วก็ deny แล้วหันมาเรสคืนไปทีหนึ่ง ทางด้านฝั่งควินนี่มีปัญหาเรื่อง mana ครับส่วนมิดวัน mana ก็จะหมดเหมือนกันนะ เอาครับตึงอยู่ตึงอยู่ อยู่ มันมี rune ออกด้วยเหรอวะเนี่ยแต่เขาห้ามเก็บ rune ด้วยเหรอฮะ โอ้โหโอ้โหเอากดดันครับเรสหนึ่งครับ ไล่ไปก่อน ฝั่งนี้ก็รีคาริตี้ครับผมจังหวะที่คีปดันนะ ควิน โอ้ดีนายคีปธงด้วย และเรสครับผมใส่เข้าไปครับพี่ควินเหมือนจะร้อนครับพี่ควินเหมือนจะอยากอยากจะใส่เดียว อยากจะซัดตึง เรสขุดไปดีโดนคลีปผม มานาบอดครับควินมานาบอดครับมิดวันโซนออกไปเลยครับจังหวะนี้ แล้วปั๊มมิวซาฟสลับสแตทรอครับ แต่มีแมงโก้อยู่สามลูกนะด้านฝั่งมิดวันควินก็ รีแมงโก้เหมือนกันแล้วคาริตี้ครับ โอ้โหเกี่ยวไม่โดนครับเลสดอกนี้ครับ ทางด้านควิน เอา เอาได้ creep มาสองครับแล้วสู้ครับจะเป็นจังหวะชีวิตขุดหนึ่ง ว้าวเลยครับดึงมาระยะมามานาเหมือนจะไม่พอหรือเปล่าโอ้โห มานาไม่พอขุดสองครับ ไม่งั้นมีแตกพ่ายบอกแต่ตอนนี้ creep ครับไหลเข้าทางด้านฝั่งควินแน่นอนนะ โชคดีกันไปครับนี่ได้ดึงคาริตี้แบบอิ่มอร่อยครับได้ creep ธงด้วยเงินไหลเลเวลไหลด้วยฮะ ตัดสินใจดีครับมิดวันเชิงดีครับ คือถ้าแบบ ไม่ warp ก็ยังไงครับเพราะ mana ของปั๊มอะไรหมดแล้วตัดสินใจปล่อย creep กองหนึ่งครับทางด้านฝั่งมิดวัน มิดวันตอนนี้เสียเปรียบเรื่อง creep แล้วเรื่องเลเวลครับ โอ้โหควินเชิงดีจัดครับหลบเรสไปหนึ่งทีฮะจังหวะถอยบอกแล้วมาเรสสวนสันมิดวันมิดวันโดนไปครึ่งหลอดครับ โอ้โห เอาเรื่องฮะ รู้ว่ามิดวันจะสอง wave ครับผมพี่ควินพี่แกดึงครับหลบไปหนึ่ง step ครับ step โยก แต่เลเวลเจ็ดนี่แหละครับถ้าขึ้นเลเวลเจ็ดได้ก่อนเนี่ยควินเนี่ยบอกเลยว่าตึงนะควินพยายามจะปล่อย creep ก่อนครับในกองนี้ฮะ สักสองสามตัวครับ เนื่องว่าตัวของเขาเนี่ย รี mana ครับรอสามเรสครับผม โอ้ได้รถถังด้วยครับตึงจัด มิดวันบอกขอรถถังนะ ขอรถถังนะ อู้เลสไปทีไม่โดนครับควินนี่พี่แกเดินแบบลายดีจัดครับ ฝั่งเดอะไดมิดวันนี่พยายามจะต่อนะแต่ว่าควินรู้สึกว่าแบบลายดีครับเอาเอาแล้วครับจังหวะนี้ ไม่ได้เข้าครับผมเข้าตามต่ออาจจะแตกเองครับควิน พอมานาหมดแล้วด้วยฮะด้านตัวของฝั่งมิดวันมีจังหวะสวนครับนั่นคือแมงโก้ฮะ ได้รถถังมาเหมือนกันครับมิดวัน เจ็ดนาทีครับผมตึงๆกันไป เรสแล้วรอบนี้มิดวันโยกหลบกันบ้างครับเรสตัดมานาตัดเลือด ตัดรีมานาครับผม โอ้โห แล้วจะเอา creep ตีไกลเอา creep ตีไกลโดนไปสองเรสครับพี่ควินวิ่งเลยครับตอนนี้
Dire's structures are fortified.
วิ่งเลยครับขอหนึ่งทีบัตรแกเน็ตหน่วงใส่ควินควินยังไงต่อติด creep เลยตีตัดเลือดนิดนึงควินบอกว่าขอทีเดียว เรสขุดไปเรสขุดไปครับผมโอ้โห stack มันหมดไปก่อนครับแล้วก็ปั๊มไปครับแมงโก้แมงโก้ยังไงดีมิดวันวิ่งวิ่ง run มิดวัน run รอเรสอีกรอบผมแล้วก็นี่ครับเกือบตายครับผม แต่ว่าแค่นี้ก็ได้เปรียบสุดๆแล้วครับทางด้านฝั่งควินครับ อุ้ย ไม่มีใบวะ
Radiant's middle tower is under attack.
บอกฆ่าตัวตายกับมาด่วนเสียยี่สิบวิครับ รอบนี้ Shadow Fiend น่าจะรีบเอาป้อมเลยครับ ปั๊มหิวสาวครับดึงๆนิดนึง น่าจะรีบเอาป้อมสักเกือบเกือบครึ่งหลอดนะดูทรงแล้ว ถ้าได้ป้อมมาก็คือจบเกมแล้วครับ ไม่ เคยเห็นหนึ่งหนึ่ง
Radiant's middle tower is under attack.
ตึงขนาดนี้ครับนานด้วยฮะแปดนาทีครับปกตินี่ตัดสินใจกันตัดสินกันอย่างรวดเร็วฮะ ลงมาครับ มานาเต็มครับทางด้านฝั่งมิดวันมิดวันถ้าเวลเจ็ดมาพอได้วัดอยู่ครับ เก็บรูนไม่ได้ครับกฎของหนึ่งหนึ่ง หรือได้วะ เออตีทิ้งแล้วกันนะ <laughs> เก็บนี่ฟาวล์แล้วครับผม วี เอ อาร์ จับเลยฮะใบแดง โนรูนโนขวดครับ หนึ่งหนึ่ง ว้าได้ได้โอ้โห เขาเทรดแล้วด้วยครับ แล้วปรับเฉดมานานี่ก็อันตรายนะทำไปเล่นไป แต่เหมือนจะเทรดสเตทหรือเปล่าก็เอาแม็กเลือดไว้ก่อน ได้ซ่อมคีบอยู่ครับ ทางด้านฝั่งมิดวัน เวลเจ็ดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวยัดมาสามชาโดว์เรสครับ มิดวันเลือดพันหนึ่งครับ หรือเปล่าอ๋อเลือดพันหนึ่งสำหรับทางด้านฝั่งควิน เรสหนึ่งทีมา มา โอ้โหฮิวเลยครับขวดเขียวยาเขียวไว้ก่อนตอนนี้มันมันตึงๆสิบนาทีผ่านไปแล้ว เฮ้ย คือนั่นมิดวันยังไม่ได้ power trade ครับแต่ควินนี่จะไปทางดากอนแลนด์แล้วนะ แต่นั่นแหละครับ Shadow Fiend มันมี passive ที่แบบ damage อยู่แล้ว เรสกดไปทีครับ เอา เอาอุ้ยเกือบได้ขุดครับบอกแต่เอาคีบมาก่อนฮะ เกือบได้ขุดใส่นั่นควิน ตีไปที เรสหนึ่งที เรสหนึ่งทีจะเอาหรือเปล่าโดนคนครึ่งหลอดครับปั๊มฮิวซาแล้วก็ควินฝั่งมิดวันก็ฮิวซาเหมือนกัน เคี่ยวลากดินกันไปครับรถถัง รถถังพี่ควินจะได้ไหม ฝั่งนี้คาริตี้ลีครับ เอาไงรถถังปั๊มแมงโก้เดินใส่ เดินใส่ค้ำหน้าเน็ตแล้วดีนายคลิปตีไกลไป เรสขุดครับต่อเลือดควินไปหนึ่งทีควินก็ขุดไปไม่โดนมิดวันมิดวันสเต็ปครับเอี้ยวตัวหลบแต่ทางด้านควินได้รถถังมา ด้านมิดวันก็เอารถถังบ้างครับตีเคลียร์คลิปไปก่อน เรสไปหนึ่งทีไล่ครับควินเอาไงเอาเหรอเอาเหรอครับเอาเหรอครับสวนไปสวนไประยะจังหวะนี้เอ้าโลเก้าเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหเป็นควินครับผมได้คิวก่อนครับ แม่จังหวะครับผม love shot ครับ แต่ควินได้ฆ่าครับผม โอ้โห นิดเดียวครับ แต่ควินคือตัดสินใจดีครับ เพราะว่าอยู่ low ground ครับผมมีโอกาสตี miss ครับ แต่ว่าเขาใจถึงพึ่งได้ครับ ก็ซัดก่อนเลยฮะ นี่แน่ๆมันก็ดึงตึงกันเลยครับโบกไม้โบกมือนิดนึงนะโอ้แต่มิดวันนี่คือตึงนะ ถ้ามิดวันนี่ไม่เสียเปรียบในช่วงที่โดนหักวอร์ดไปให้ควินเลเวลนำก่อนครับ แล้วก็ของปั๊มของควินได้เงินมาด้วยครับในช่วงต้นก็คือได้เปรียบเยอะกว่าในช่วงต้นแหละเพราะว่าควินเหมือนว่าเอา sentry มาเช็ควอร์ดนิดนึงครับเดือดเดือดเลยครับจังหวะนี้อุตส่าห์มา set ward นะมิดวันเซตก่อนครับแต่ควินเหมือนรู้ทางครับผมก็เลย sentry เช็คหน่อยครับก็ได้วอร์ดไปครับแล้วก็ในเวลหนึ่งนี่ได้ EXP มาในหนึ่งส่วนสี่แล้วก็จังหวะกดดันมันก็เลยทำให้แบบได้ดีกว่า ด้วยของ starter มาปั๊มด้วยครับโอเค จี จี กันไปครับ